ดมุนนะเออตัวดำมันนะนะนะหยาดมุนนะ ต่อหัวต่อก้อนนะต่อหัวต่อก้อนนะต่อหัวต่อก้อนนะ ต่อหัวต่อไอแดงเต็ม ตัวแดงก้มความความนักกิจกันนะตัวแดงก็ความความนักกิจกันนะมาจุ่มนะ ไอแดงอัดเข้าไป สวัสดีครับลูกพี่บอยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกคนเลยนะสวัสดีสมาชิกทุกคนเลยนะ ตัวดำนี่มันมีไปลังอยู่มั่งกันนะไอแดงขึ้นตุ๊บไอดำยกไอดำวานไป วานเลี้ยวไอแดงเลี้ยวไอแดงอีโต้ไอแดงอีโต้ไอแดงโต้ไอแดงโต้ไอดำเขี้ยวล้มมากินมา ตัวแดงนี่ก็กาเลียมมังโต้ควงมังไอดำวิดไป โอ้ยไอดำก็ขึ้นแควน ตัวแดงไอแดงเต็มไอแดงอัดไอแดงก้มไอดำช่วยแล้วมาไอดำจุก ไอดำขึ้นตุ๊บไป ไอแดงจุกไอแดงก้อนมาแดง โอ้ นอนเลยนะว่ายิงนอนเลยแดงนอนนะแดงนอนแดงนอนแดงได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะคนตกนอนเลยไอ้ดำต่ออ่า ทีเดียวเลยต่อว่าต่อเข้าต่อว่าต่อเข้าต่อว่าต่อเข้า ต่อว่าต่อเข้าไม่ต่อว่าต่อเข้ามาเรามาจิก ตัวดำโรยมาล่างเรา ไอเด็กจิกอัดเข้าไปไอเด็กก้ม ไอเด็กจุก โยแก่ๆเลยดำแควน โยแก่ๆล้วนนะแก่ๆล้วนนะ โยแก่ๆล้วนนะแก่ๆล้วนนะ ไอแดงอีกก้มอะไรแดงก็ว่วงอ่ะแดงก็ว่วงอ่ะ ลอกแล้วลอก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  ลอกแล้วลอกแล้วลอกแล้ว แดงหัวจะแป้งแดงหัวจะแป้งแดงหัวจะแป้งแดงหัวแดงต่อแป้งพลิกลาวพลิกเลยพลิกเลยพลิกลาวเรามาจิกหัวนี่วันนี้ ไปแล้วไปแล้วนะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว